วันนี้นะครับอาโอ๊ตพาตะรอนนะครับ พามาอยู่หมู่บ้านไทยใหม่ หาดลาไวย์จังหวัด ภูเก็ตนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่โอ้โหโอ้โหมือละวิงเลย อะไรวะเนี่ย นี่มืออาชีพใช่ไหมเนี่ยฮะ
ครับผม
นี่มืออาชีพเลยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ใส่ครับผม
ใส่ปลา
ครับผม
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้
ประตูเข้าครับ
ประตูเข้า
มีประตูเข้าของปลา
ก็ อันนี้เขาเรียกว่างาแซง
ครับผม
นี่ ถามว่าปลาเข้าขนาดนี้นี่อะไรฉลามหรือว่าไงครับเนี่ย
เป็นพวกปลาหลายชนิดอะ
ปลามง
ปลามงปลาเก๋า
แดงเขี้ยว
ไอ้เขี้ยวใช่
ปลาเก๋า
ไอ้ ทองแดงไอ้เขี้ยวเนี่ย
ไปตามไปดู
ระวัง
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ขนาดผมเข้าได้ นี่ผมน้ำหนัก 45 โลนะ ใช่ป่ะ 45 โล
ไม่เชื่อผม
<laughs> ใกล้ร้อยแล้ว ก็นี่ปลาเข้านะครับปลาจะเข้าตรงนี้นะครับ แต่ว่ายออกไม่ได้นะครับ พอทิ้งไว้ใต้ทะเลก็ชาวชุมชน กว่าหมู่บ้านใหม่นะไทยใหม่นะครับ ก็จะเปิดประตูตรงนู้นเมื่อกี้แล้วก็เข้าไปใช่ป่ะ
ครับผม
เข้าไปปุ๊บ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 เอาปลา
ออกปลาก็เลย
ใส่อวน
ครับผม
แล้วก็ดึงขึ้น
ครับผม
กล้อง ไปดูหน่อยดิดูพี่ถักแบบมืออาชีพให้ดูหน่อย ตากูลายตาลายเว้ย นี่ ไม่ใช่เซียนไม่ใช่เซียนนี่ทำไม่ได้นะ โอ้โห อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้แค่ขั้นตอนก็ทีขั้นตอนจะมีทางเข้านะ
ยัง ทางเข้าของปลา
ทางเข้าของปลานะครับไอ้ใหญ่สุดเข้าได้กี่กิโลเนี่ย เคยที่จับได้นะ
ของผมแค่
30
เกือบ 500 กิโลอะ
โอ้ กี่วันเนี่ย7 วันไปกู้ทีหรือ15
10 วันครับ
10 วันไปกู้ทีนะครับ
บางคนก็15 วันน่ะ
ก็ต้องใช้ความสามารถกันน่าดูอันนี้นะครับ อันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กของมัน
ขอชมหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ตัวเล็ก นะครับ อันนี้พี่เขากำลังถักเป็นงาแซงอยู่นะครับ ที่เข้าปลาเมื่อกี้แล้วรูปเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปลักษณะนี้เห็นไหมครับ เข้าได้ ออกบ่ได้ เข้าไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ครับ ก็จะเปิดตรงนี้ ทางไหนทางเปิดอ่ะ อันนี้ทางเปิดไม่มีนะครับ ทางเปิดไม่มี แล้วเวลาชักขึ้นก็ชักหมดเลย อ๋อชักขึ้นทั้งลูก แต่อันนั้นก็คือลงไปขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นไม่ได้แล้ว ก็คือเปิดเข้ามานะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณความรู้นะครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
ครับ ไป ครับ นี่มืออาชีพ ลมเย็นริมเล ใครไม่เคยเห็นปลา